อันนี้คือเป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับ
ถ่ายคลิปโมเมครับ
เพื่อได้ให้ FC ได้รับชม
ครับใช่ครับ
จะรู้เลย
กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาบิดเบียน ควาญเขียวครับผม จะขอแย่งซีนควาญเขียวสักหนึ่งซีนครับโอ้ย อันนี้คือเป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับ ผมก็สวัสดี FC โมเม FC ควาญเขียว FC น้องอู๋งแล้วก็ FC ทุกท่านครับผม
ครับ โอ้
ควานเขียวทำอะไรครับนี่
ครับ สวัสดีครับกำลังถ่ายคลิปโมเมครับ
เพื่อได้ให้ FC ได้รับชม
ครับใช่ครับ
ครับก็อันนี้เป็นความน่ารักของ
ถ่ายคลิป
แม่ลูก
ครับครอบครัวเขา ตอนนี้เขามาคุยกันหลังจากไม่ได้เจอ กัน3 วัน 4 วันครับ2 วันหรือ3 วันนี้ครับ
สมมตินะครับ สมมติว่าถ้ามีพ่ออยู่ด้วยนี่เหมือนจะคึกกว่านี้เนาะหรือยังไงครับ
ถ้ามีพ่อไม่รู้ว่าพ่อเขา จะเป็นพ่อที่รักลูกไหมครับ
อ๋อ
เพราะว่าช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นครอบครัวของแม่สาวนี่จะเป็นอะไรที่แบบ แต่ทีนี้พ่อพันธุ์นี้คือต่าง คนละเจ้าของครับมันก็จะแตกต่างกันครับ
อ๋อ ใช่ใช่
ครับ
บางทีก็ไม่รักช้างตัวเล็ก รักแต่ช้างตัวใหญ่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นครับเพราะว่าเดาใจไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยปล่อยอยู่รวมกันครับ เพราะว่ากลัวเป็นอันตรายถ้าเกิดมาปุ๊บไม่คุ้มครับถ้าตัวใหญ่ทำตัวเล็กมาปุ๊บ จะเป็นอะไรที่แบบไม่คุ้มครับ
พลาด
พลาดครับเป็นอะไรที่แบบ โชคร้ายมากๆเลยครับ ไม่เหมือนช้างป่าครับช้างป่าเขาจะมีอยู่ในโขลงของเขาเขาจะมีสัญชาตญาณของเขาเองครับ ช้างป่า แต่ช้างบ้านช้างเลี้ยง ก็คือช้างบ้านช้างเลี้ยงครับ จะแตกต่างกันครับจะแตกต่าง แต่จิตใจก็จะคล้ายๆกันแต่ความเป็นอยู่จะแตกต่างกันครับความเป็นอยู่ก็ต่างคนต่างอยู่ครับต่างคนต่าง เรียกว่าอะไรครับดำเนินชีวิตมันก็ไม่เหมือนช้างป่าครับดำเนินชีวิตจะเหมือนกันครับช้างป่าจะไปไหนก็จะไปด้วยกัน หาหญ้าหาอะไรกินเจอสถานการณ์ยังไงก็ตกใจด้วยกันหรืออะไรมีความสุขก็ความสุขด้วยกันอะไรประมาณนั้นครับ แต่ช้างบ้านช้างเลี้ยงครอบครัวแต่ละครอบครัวจะเลี้ยงไม่เหมือนกันครับก็เหมือนกับครอบครัวคนเราครับ แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันครับ
เหมือนแต่ละครอบครัวแต่ละบ้าน
แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันครับการเลี้ยงดูครับ
สังเกตง่ายๆ
สุดท้ายก็คือความอบอุ่น อย่างเนี้ยครับแม่สาวกับ โมเมครับน้องจ่อย ถ้าเป็น ผมไม่อยากคิดเล่นๆครับคิด ถ้าพี่โมเมยังอยู่จะเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากเลยครับ จะเป็นอะไรที่แบบ
เต็มรูปแบบ
ครับ จะเป็นอะไรที่แบบอธิบายไม่ถูกครับเพราะว่าทั้งหมด4เชือกแล้วลองคิดดูว่าแค่3เชือกนี่ก็ดูอบอุ่นแล้วครับ ครอบครัวของเขาครับครอบครัวของแม่สาวแล้วถ้าพี่มะปรางอยู่ครับ ถ้าพี่มะปรางอยู่ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงต่อครับเพราะว่าแค่ผมคิดแล้วก็ แค่ผมคิดก็มีความรู้สึกแบบอบอุ่นครับ แค่คิดนะครับเนี่ยถ้าแบบเห็นภาพแบบสถานการณ์อย่างนั้นจะเป็นอะไรโอ้โหปลื้มมากครับขนาดตอนนี้ก็ยังปลื้มนะครับ คนบางคนหรือครอบครัวบางครอบครัวยังแบบยังอายช้างครับพูดตรงๆครับ ดูนี่ช้างสัตว์ใหญ่สัตว์โตดูเขารักกันมากครับครอบครัวนี้ แต่บางครอบครัวก็มีส่วนน้อยครับบางครอบครัว ก็เหมือนกับช้างครับ บางครอบครัวก็จะไม่ค่อยรักกันก็คล้ายๆกันครับสิ่งมีชีวิตครับอย่าว่าช้างอย่าว่าคนครับเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วครับ แต่ผมครับผม
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความอุ่นใกล้ๆครับผม
ครับ ไปใกล้ๆครับ ความอื่นก็มาถ่าย
<laughs> แย่งซีนแย่งซีนครับขออนุญาตแย่งซีนครับวันนี้
ไปแล้วครับตอนนี้
นี่ครับ ก็คือ เวลาไม่มีแขกมีอะไรก็ทางควานช้างก็จะมาถ่ายคลิปเพื่ออัปเดตให้ FC ได้เห็น เพื่อจะได้FC ทุกคนก็มาช่วย ค่ากล้วยค่าอะไรเงี้ยครับ ช่วยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับบุญรถได้ที่ไหน ไปเปิ้ลไปเลย เวนโอ้โปจีเอ๊ะโตตาเจ้าเสือปัญหาไอ้ยูว่าสลิงมีเหรอ นังโตตาเสือปัญหายูว่าสลิง แล้วก็ว่า อ๋อ อ๋อ ครับก็ นี่ครับ ความรักและความอบอุ่นของช้างเนาะเขาเรียกว่า สัตว์ ที่
จอยครับ
มีชีวิต
สวัสดีครับจอยสวัสดีครั
ที่แบบ
บ
ทุกเชือกครับผม
อ๋ออย่านะครับอย่าจับ
ทุกเชือกแล้วก็
ใกล้แบบ
ทุกสัตว์เลยอย่างเช่นว่าสุนัข
ดูตรงแก้มหมูตกมันก่อนนี่
แมวอะไรเงี้ย
ดูแก้มหน่อย
ก็
มีน้ำมัน
จะรู้กันอย่างเช่นวัวอะไรเงี้ย
จอยตกมันว่าจอย
จะรู้เลย
น้ำมันไหลแล้วน้องจอย
ควาญเขียวขอสอบถามครับควาญเขียวเคยจับ
ครับ
แม่จันทิพย์ไหมครับแต่ก่อนนะ
เลี้ยงช้างครั้งแรกก็คือเลี้ยงแม่สาวแม่จันทิพย์นะครับ
แม่จันทิพย์
ครับ
อ้าวถ้าทำไมว่าเรียกแม่สาวเรียกแม่จันทิพย์คือชื่อเล่นหรือไงครับ
ครับแม่สาวคือชื่อเล่นคือชื่อแม่สาวชื่อสาว
สาว
ครับแม่สาวนี่ชื่อจริงชื่อจันทิพย์
จันทิพย์
ก็เหมือนกับโมเมครับชื่อเล่นชื่อจริงก็ชื่อขวัญสุรินทร์
ครับ
น้องจอยครับชื่อเล่นครับชื่อจริงก็บักจอยเอ้ยบุญหลายครับเนี่ย
บุญหลายอ๋อ
มีชื่อเล่นทั้งชื่อจริงครับมันก็เหมือนคนเราครับ
มันคนเรา
ใช่ครับเนี่ยเป็นบางคนบางครอบครัวครับก็มีทั้งชื่อเล่นชื่อจริงครับ
ฉายาฉายาจอยคือ
นักเลงขาหลัง
แล้วฉายาโมเมและอันนี้มีไหมครับหรือว่ายัง
ฉายาโมเมก็สาวสวยแห่งสุรินทร์เมืองสุรินทร์ครับ
สาวสวยแล้วแม่จันทิพย์มีไหมครับ
แม่จันทิพย์ก็เป็นแม่อบอุ่นครับ
ดีเด่น
ดีเด่นครับ
แม่ดีเด่นเนาะ <laughs> ก็เรียกว่า พิธีกรก็ยังไม่ค่อย พูดคล่องแล้วก็สอบถามไม่ตรงประเด็นบ้างก็ต้องขออภัย นะครับ ก็ฟังกันไปเป็นก็เรียกว่าแนวบันเทิงแนวฮาๆด้วยกันอย่างเงี้ยครับได้เห็นช้างที่เรารัก FC ทุกท่านครับ นิ่งครับเหนื่อยแล้วครับ <laughs> คิดถึงกันจนเหนื่อย <laughs> ก็เรียกว่าช้างคิดถึงกันจนเหนื่อยเหนื่อยแล้วนิ่ง
นี่ เดี๋ยวมาป้าไปอาบน้ำเหรอเมจ๋า
นี่ครับ
อาบน้ำน้องจอยครับ
จอยจะ น้องบุญหลายนี่จะหาแต่พี่โมเมเลยมันจะอยากหยอกด้วยอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม
พอแล้วรักน้องแค่นี้นะครับ
เห็นไหมน้องก็จะไปตามน้องจะไปตาม น้องจะไปตามไหม
มาไปอาบน้ำมา นี่มา ไปอาบน้ำเร็วๆไป
น่าจะเป็นงานะครับจอย งาไหม
พ่อเขาเป็นสีดอครับ
อ๋อพ่อเขาเป็นซีโดแต่ยังการันตีไม่ได้
ใช่ครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นงาได้
เพราะ อ๋อ
มา
พ่อเขาเป็นซีโดนะครับ พลายบุญหลายจะการันตีไม่ได้ว่าจะเป็น ช้างงาไหม แต่ก็เป็นช้างพลายครับพลายช้างพลายช้างงานี่คือเขามีงายาวครับถ้าช้างซีโดนี่ก็คือเขาออกจะเหมือนช้างตัวเมียมีขนาดเล็กๆครับ ครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมคลิป ในช่องนรินทร์ หางช้าง จนจบก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในช่องนรินทร์ หางช้างสวัสดีครับ